จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล
ครับ
นะครับหลังจากที่มีการตรวจพบ ผู้ติดเชื้อ
ครับผม
นะครับมาในสมาคมวอลเลย์บอลนะครับและต้องมีกำหนดการในการที่จะต้องไปแข่งเนชั่นลีกด้วย
ใช่ครับ
นะครับล่าสุดนะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ปรับแผนกันเล็กน้อยอย่างที่ทราบกันผมว่าน่าจะทราบกันแล้วแหละว่าอาจจะมีการยึดนะครับผู้เล่นอย่างห้าเซียนเมื่อก่อนนะครับกลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
รวมไปถึงทีมงานนะครับจำนวนประมาณรวมแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะครับนักกีฬาอีกต่างหากนะ
ครับ ครับ
นักกีฬาเนี่ยมีจำนวนสิบเจ็ดคน
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้เดินทางมาฉีดเชื้อ วัคซีนเดินทางมาฉีดวัคซีนนะครับโควิด
ครับผม
สิบเก้า ตรงนี้
ครับ
เพื่อเพื่อจะไปลุย ศึกเนชั่นลีกนะครับชุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นชุดเฉพาะกิจ
ชุดเฉพาะกิจครับ
ชุดเฉพาะกิจจริงๆต้องบอกเลยนะครับว่าเนื่องจากว่ามันมีบางคนเนี่ย ก็จริงๆแล้วเขาจะเขาประกาศรายชื่อก่อนแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาที่จะไปแข่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มันมีคนที่ ได้ไป แล้วก็มีคนที่ไม่ได้ไปนะครับเขาก็ไม่ได้มีการเตรียมฟิตความพร้อมความฟิตร่างกายเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเข้าใจนะคือผมบอกอย่างนี้ว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ
ครับผม
อย่าคาดหวังมากกับชุดนี้นะครับแล้วก็การไปแข่งเนชั่นลีกครั้งนี้ เราไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่ อ่อนกว่าเรามาก
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าคู่ต่อสู้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครั้งนี้มีแต่ทีมบิ๊กๆทั้งนั้น
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นทีมที่เก่งๆทั้งนั้น
เก่งๆงานเลย
และเป้าหมายของสมาคมตอนแรกเนี่ยที่เขาวางเอาไว้เนี่ยเขาต้องการให้นักกีฬา นะครับเขาต้องการให้นักกีฬารุ่นใหม่นะครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ
นะครับไปดูว่าพวกเจอกับทีมแข็งๆอย่างเงี้ย
ครับ
ในหลายๆทวีปอย่างเงี้ย ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับอ่ะ
ครับผม
กลับมาเข้าเรื่องนะครับที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะครับก็มีการนำนักกีฬา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับณโรงพยาบาลศรีธัญญา
ครับ
ก่อนเดินทางไปร่วมศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับที่ประเทศอิตาลี
ครับ
โดยที่มีนักวอลเลย์บอลหญิงทั้งหมดสิบเจ็ดคน
ครับผม
นำโดย
นำโดยวิลาวันนะครับแล้วก็คนที่สองครับคือนุสลานะครับแล้วก็คนที่สามปลื้มจิต
ครับ อืม อืม
ออนอุมมามัลลิกาอัมพรนะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือพร้อมแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับผม
ก็คือเดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
อืม
โดยหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับ นักตบสาวไทยก็เผยว่าร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็ปลอดภัยนะครับ
อืม
ไม่มีผลข้างเคียงแต่อย่างใดเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นก่อนการเดินทางไปแข่งขันอีกไม่กี่วันนะครับ
อืมนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องยอมรับ
ครับ
แบบ เง่บอกตรงๆเลยอะว่า บางคนเนี่ยไม่มีเวลาเตรียมตัวแน่ๆ
ครับ
นะครับโดยหลายคนเนี่ยไม่ได้ฝึกซ้อมตั้งแต่จบศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ครับผม
ร่างกายก็อาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อยอะไรมากนะครับแต่ก็เชื่อมั่นว่าถ้ามีพวกเนี้ยคือถ้านับแกนหลักเป็นห้าเซียนพวกเนี้ยเขาเขามีความเป็นมืออาชีพสูง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ไปเก็บไล่ความฟิตเอานิดๆหน่อยๆผมมองว่าน่าจะโอเคนะครับแต่ถามว่ามันเต็มถังเต็มร้อยไหม
ครับ ครับผม
ก็ตอบตอบตรงๆเลยว่าคงจะไม่หรอก
ไม่หรอก
นะฮะก็คงจะไม่หรอกเราก็แค่หวังว่าอ่ะขอให้มัน มีชัยชนะกลับมาหลายๆแมตช์หน่อย
ครับผม
นะฮะอ่าสำหรับการแข่งขันนะครับซึ่งครั้งนี้ นะครับมันไปแข่งขันที่ประเทศอิตาลีนะครับสำหรับฟุตบอลเนชั่นลีกถ้าจำไม่ผิดผม
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับกลับมาให้ดูด้วย
ครับ
นะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่องสามที่ถ่ายทอดนะครับเดี๋ยวติดตามโปรแกรมดีๆ
ครับผม ครับ
นะครับว่ามีการถ่ายทอด สดวันไหนบ้าง
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวเราเอาโปรแกรมมาให้ดูนะครับว่าจะต้องถ่ายทอดวันไหนกี่โมงอะไรยังไงนะครับอ่ะไปช่วยรุ้นกับนักกีฬาห้าเซียนพวกนี้
ครับผม ครับ ครับ
ก็เป็นเฉพาะกิจจริงๆนะครับอ่ะเฉพาะกิจจริงๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับ
เฉพาะกิจมาก ครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวรนะครับกมุตศรีนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ได้นำทีมชาติอ่าอาจะนำทีมนักวอลเลย์บอล
ครับ
ทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจพร้อมสตาฟโค้ชเนี่ย ฝึกซ้อมออนไลน์เป็นวันแรกนะฮะคุณดูการซ้อมออนไลน์
ครับ อื้อฮือ
นะฮะ ถึงแม้ว่าจะ เรียกเป็นเฉพาะกิจนะ
ครับ
ก็ต้องเอาจริงเอาจังหน่อยนะครับก็นี่ครับมีการ
ครับ
เปิดวิดีโอแล้วก็นำทีมซ้อมซ้อมยังไงซ้อมตามเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องเว้นระยะห่าง
ครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมารวมตัวกันมากนะฮะก็มีการซ้อมมีการ weight train กันเบาๆ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเซตนี้ถ้าห้าคนนี้เขาลงกันเขารู้ใจกันอยู่แล้วแหละ
ก็คือแบบ
ไม่มีปัญหาหรอกมันเล่นมาโอ้โหเล่นมา
ใช่มองตาก็รู้ใจแล้ว โอ้โฮเล่นกันนานมากครับ
เล่นด้วยกันมานานนะครับในขณะที่ นักกีฬาคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับพวกพี่ๆเขาอีกเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าพวกพี่ ๆ เขาแบบว่า
<laughs> เออ
คืออย่างมีคนหนึ่งออกไป ก็อีกคนหนึ่งยังอยู่
ใช่ผมชอบวัฒนธรรมของกีฬาวอลเลย์บอลนะคือภายในสมาคมเนี่ยเขาไม่มีการแบ่งแยกแบบว่าเอ้ยคุณชายก็ไปชายเลยคุณหญิงก็ไปหญิงไม่ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับหลังๆเนี่ยเรามีคลิปที่เขามีคลิปก่อนหน้านี้ที่โควิด สิบเก้า ก่อนที่จะมาเนี่ยเอ่อการเข้าแคมป์เก็บตัวรับน้องใหม่อะไรเงี้ยพวกพี่ๆเขาก็ยังอยู่กันหมดนะฮะก็คือเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่มีหรอกครับไอ้ความไอ้การที่แบบว่าเอ้ย นู่นนี่นั่นกันผมมองว่าไม่น่าน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่า
ครับ ครับผม
นะฮะสำหรับการแข่งขัน วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับหลังจากนี้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ครับผม ครับ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ครับผม
ก็จะเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
ใช้ผลยืนยันก่อนเดินทางไปประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็จะออกเดินทางกันในวันที่
ครับ
ยี่สิบ พฤษภาคม
ครับผม
นะฮะแล้วก็ เมื่อเดินทางไปถึงก็จะกลับ กลับเก็บตัว
ครับ
ในแบบบับเบิลของฝ่ายจัดการแข่งขันที่เตรียมไว้ทันทีเหมือนกันนะครับซึ่งจะมีเวลาซ้อมร่วมกันเพียงแค่สามวันเท่านั้น
ครับผม ครับผม
ก่อนที่จะประเดิมสนามพบกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ครับ
เวลา สองทุ่ม
ครับ
นะฮะก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับ
ครับ
ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจ
ครับผม ชุดเฉพาะกิจ
แต่จริงๆแล้วผมว่าชุดนี้ก็มีความน่ากลัวนะ <laughs> ถ้าดูจากฝีฝีฝีไม้ลายมือก็ไม่ได้ธรรมดานะชุดนี้นะ
โอ้น่ากลัวมาก ผมว่า โอ้โหสิ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เออก็เผลอๆแบบ คิดพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นเป็นชุดใหญ่ได้เลยนะ
ก็คือชุดใหญ่นะครับพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เลย
<laughs> เออนะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะครับ